ปั๊บ เอ่อ สวัสดีครับ ก็คลิป โอเค เอ่อ คลิปเป็น WanderingBook อีก อีก อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ผมจะ เอ่อ เรียกว่าอะไร เรียกว่าคลายความสงสัยของตัวเอง แล้วเข้าใจว่าน่าจะเป็นความสงสัยของอีกหลายคนด้วยว่าเวลาที่ หนังสือเล่มหนึ่งมันจะ ออกมา เป็นเล่ม มันต้องผ่าน กระบวนการอะไรบ้าง โดยเฉพาะในขั้นตอนของการบรรณาธิการ วันนี้ก็เลยจะมาคุยกับชนมน วังทิพย์ใช่ไหม เป็น บรรณาธิการรุ่นใหม่ ใน ของสำนักพิมพ์แห่งหนึ่ง นะ ก็ ก็เริ่มเลยแล้วกันจากคำถามง่ายๆว่า เอาต้นฉบับมาจากไหน อืม
อืมจริงๆจริงๆต้นฉบับเนี่ยวิธีการได้มาของมันมีหลายช่องทางค่ะอย่าง ที่หลายๆคนอาจจะจะเรียกว่าไง เคยได้ยินหรือเวลาอ่านจากหนังสือก็จะแบบมีนักเขียนส่งต้นฉบับมาให้พิจารณาทางสำนักพิมพ์ใช่ไหมคะ
อืม อืม
แต่แบบว่าอีกทางหนึ่งที่ได้ต้นฉบับมาก็คือตัว เอ่อคนทำหนังสือเองหรือทีมงานที่ทำหนังสือเองเนี่ย ไป เอ่อเลือกหรือมองหา ต้นฉบับงานเขียนหรือนักเขียนที่สนใจเพื่อมาแบบขอต้นฉบับเข้ามาพัฒนาหรือว่า เอ่อ เสนอประเด็นให้เขาเขียนเพื่อพัฒนาเป็นต้นฉบับอืม
อืมหืม
หลักๆสองสองทางหลักของการได้ต้นฉบับมาก็จะมีแบบนี้ค่ะกับ อะไรอีก ถ้าเป็นงานวิชาการหรืองานแบบ ที่เคย publish มาก่อนที่อื่นแล้วไปเจออะไรทำนองเนี้ยก็อาจจะเป็นการไปขอมาเพื่อปรับปรุงเพิ่มเติมอะไรทำนองนี้ค่ะอืม
อืม อืม ในส่วนที่นักเขียนส่งไปเนี่ย ก็คือ เราก็จะมักได้ยิน คือไม่รู้ยุคนี้เป็นยังไงนะ แต่ว่าในยุค ในยุค ของตัวเองเนี่ย ก็จะประมาณว่าลงถังซะเยอะ
อืม
อ่านึกออกใช่ไหม อ่า มันก็จะลงถังซะเยอะ
ค่ะ
เรื่องสั้นไม่ได้พิมพ์ ไอ้นั่นส่งไปไม่ได้พิมพ์ อะไรเงี้ย บอกอเขาเลือกกันยังไง คือ คืออาจจะพูดในบริบทยุคนี้ก็ได้นะ อืม ยุคนี้อาจจะไม่เหมือนยุค ยุคนี้แล้ว เพราะแก่แล้ว
จริงๆเราห่างกันไม่มากหรือเปล่า เออ ถ้าเกิดในยุคนี้จริงๆคิดว่าแล้วแต่แล้วแต่ที่ค่ะแต่โดยหลักๆที่คิดว่าทุกที่มองร่วมกันก็คือ หนึ่งก็คือ จะเรียกว่าอะไรคุณภาพของต้นฉบับถ้าเกิดพูดแบบภาษาบ้านๆคือมันอ่านสนุกไหมมันดีไหมดีดีในที่นี้มันก็มันก็มีจะเรียกว่าไงมาตรฐานหรือเกณฑ์มันไม่ชัดเจนเนาะอย่างถ้าเกิดแบบงานวิชาการมันก็อาจจะ
อืม
ตอบง่ายหน่อยอย่างเช่นแบบว่า ถ้าเกิดเป็นงานวิชาการมีหลักฐานอ้างอิงชัดเจนมีข้อมูลที่น่าเชื่อถือ หรือถ้าเป็น fiction อ่ะมันมันอย่างนั้นมันต้องตั้งต้นด้วยความสนุก อ่านเพลินมีประเด็นมีสาระบางอย่างแต่ว่าที่สำคัญมากพอๆกัน
อืม
นอกเหนือจาก มันดีไหมมันสนุกไหมมันน่าเชื่อถือไหมก็คือมันเข้ากับ character ของของแต่ละสำนักพิมพ์ไหมด้วยค่ะซึ่งอันเนี้ยเป็น
อือฮึ
เป็นอันที่จะเรียกว่าไงดีหลายๆคน ที่ส่งต้นฉบับเราไม่ผ่านในหลายๆที่บางคนอาจจะคิดว่าเอ่ยเขียนไม่ดีหรือเปล่าหรือแบบงานงานเรามันไม่ได้มาตรฐานหรือเปล่าจริงๆจริงๆจะบอกว่าการผ่านหรือไม่ผ่านต้นฉบับมันมีเงื่อนไขอื่นเยอะ เยอะมากไม่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเขียนดีหรือไม่ดีเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นแบบบางงานเขียนสนุกมากเล่าสนุกมากแต่ว่า
อืม อืม
มีขอบข่ายเนื้อหาหรือประเด็นที่ ที่ไม่ใช่แนวถนัดของสำนักพิมพ์หรือไม่ตรงกับแนวทางที่สำนักพิมพ์มุ่งนำเสนออะไรเงี้ยเช่นแบบเสนอนิยายรักหวานๆไปที่สำนักพิมพ์วิชาการหรือเสนอต้นฉบับเอ่อ
อืม
วิชาการขึงขังไปที่สำนักพิมพ์วัยรุ่นอะไรทำนองเนี้ยอืม
อือฮึอือฮึ
มันก็จะมีเรื่อง character ของสำนักพิมพ์แนวทางของหนังสือที่สำนักพิมพ์อยากนำเสนอ
อือฮึ
ที่พิจารณาคู่ไปกับ คุณภาพ ของต้นฉบับด้วยค่ะแต่ทีนี้ก็เวลาพิจารณาว่ามันโอเคไหมตอบ
อือฮึ
ตอบโจทย์ทั้งในแง่ สาระ เอ่อ ความสนุกแนวทางการตลาดต่างๆก็จะดูด้วยกันหลายคนค่ะอย่างแบบหลายๆที่หรืออย่างที่ที่ออยทำก็จะมีกองบรรณาธิการพิจารณาร่วมกันเพื่อตัดสินใจร่วมกันแต่ละคน เห็น ยังไงกับต้นฉบับ
อืม
ชิ้นนี้ อืมมันมีแนวทางแก้ไข
อือฮึ
หรือพัฒนา ไปด้วยกันไหมมันโอเคไหมมันเข้ากันไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งต้องอาศัยหลายความคิดเห็นค่ะ
อือฮึ อือฮึ
อืม
นั่นจึงเป็นเหตุผลหนึ่งใช่ไหมที่ทำให้สำนักพิมพ์ใหญ่ๆมักจะแตกลาย เป็นสำนักพิมพ์ย่อยๆเพื่อที่จะ พิมพ์หนังสือหลากหลายแนวหรือเปล่า
ใช่ใช่คิดว่าคิดว่ามีส่วนค่ะก็คือเพราะว่าจะเรียกว่าไงดีการแตกลายย่อยมัน มันช่วย ให้แบบจะเรียกว่าไงเออต้นฉบับแนวทางที่ไม่เคยทำมันมีที่ทางของมันหรือแบบพลิกโฉมโดยที่แบบว่า
อืม
จะเรียกว่าไงดี ออยเป็นคนอธิบายไม่เก่งค่ะแต่ว่ามีส่วนช่วยแบบที่พี่ตั้มบอกแล้วก็
อืม
และอีกทางหนึ่งก็คือเพื่อเพื่อให้แบบได้ทีมงานที่ถนัด แนวนั้นอย่างเฉพาะเจาะจงได้มาดูแลต้นฉบับแนวนั้นโดยเฉพาะ
อืม
ด้วยอะไรเงี้ยอย่างบางสำนักพิมพ์หรือบางที่เขาอาจจะแตกลายโดยให้แบบเป็นทีมคนรุ่นใหม่มาดูเลยหรือทีมที่มีความถนัดด้านนี้โดยเฉพาะเลยเพื่อเฟ้นหาต้นฉบับแนวนี้โดยเฉพาะเลยอะไรทำนองนี้ค่ะ
อืม อืมฮึอืมฮึ เออแล้ว คิดเวลาที่จะได้หนังสือจะพิมพ์หนังสือมาสักเล่มเนี่ยคิดในแง่ของการตลาดในเชิงธุรกิจกันยังไงบ้าง ในฐานะบรรณาธิการในสำนักพิมพ์อะไรเงี้ย
จริงๆก็ คิดในแง่การตลาดยังไงบ้าง
คือกำไรขาดทุนอะไรเงี้ย
ค่ะ ใช่เออต้องคิดว่าแบบว่า อันดับแรกคือ เราคิดว่าต้นฉบับ เล่มนี้ใครจะอยากอ่านมันคือหมายถึงว่าใครจะเป็นกลุ่มผู้อ่านที่จะซื้อหนังสือเล่มนี้หรือจะ อยากได้หนังสือเล่มนี้ ไปไว้ในมือ
อืม
แล้ว เขาเป็นกลุ่มลูกค้าที่เรา เอ่อตั้งเป้าไว้ไหม มันเป็นกลุ่มใหญ่หรือกลุ่มเล็กมันนิชไปหรือเปล่า อะไรทำนองนี้ใช่ใช่
อืม อืมฮึอืมฮึ
ก็ต้องพิจารณาเพราะว่า เอ่อ นอกจากจะต้องตอบว่า จะขายใครแล้วก็มันมันจะนำมาสู่การคิดลำดับถัดมาว่า เราจะขายยังไงอย่างวิธีขายกับวัยรุ่นวิธีขายกับผู้ใหญ่วิธีขายหนังสือแบบ กึ่งสาระบันเทิงแล้วก็วิธีขายหนังสือแบบวิชาการมีวิธีขายต่างกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งจริงงาน
อืม
ที่ต่อยอดไปเรื่องการตลาดหรือการขายมันก็จะมีการคุยกับทีมอื่นๆด้วย
อืม
สำหรับ ที่ที่แบบมีทีมงานหลายทีมช่วยกันก็จะมีฝั่งที่ดูแล พี อาร์ Marketing ช่วยให้ความเห็นหรือพัฒนาแผนการตลาดไปด้วยกันโดยที่แบบว่า ตั้งต้นมาจาก คนที่ดูแลต้นฉบับก็จะต้องมองแนวทางมันคร่าวๆเพื่อเป็นไกด์ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืมฮึ
อืม
เดี๋ยวช่วยช่วยยกตัวอย่างแบบคร่าวๆได้ไหมว่าสมมติงานนิยาย กับ งาน เอ่อวิชาการเนี้ย จะทำการตลาด ต่างกันไงเพราะว่า ถึงจะเป็นคนอ่านแต่ไม่เคยเข้าใจไม่เคยรู้ไม่เห็นคือไม่รู้สึกถึงความมีการทำการตลาดใดๆเลย อืม
ออยก็เป็นพวกไม่ถนัดเรื่องการตลาดอาจจะอธิบายได้ไม่ดีแล้วก็ ไม่ถูกต้องนัก <laughs> ต้องขออภัยไว้ก่อนนะคะแต่ว่า
อือฮึ
ก็ก็ก็รู้สึกว่ามัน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 มีผลต่อทั้งแบบโทนของการเขียนโปรโมทการบรรยายอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะอย่างเช่นถ้าเกิดแบบงานวิชาการจุดขายที่เราจะต้องแบบเน้นเป็นพิเศษคือความหนักแน่นน่าเชื่อถือของหลักฐาน
อือฮึ อืม
หรือการนำเสนอแนวคิดทฤษฎีใหม่ๆอะไรทำนองนี้วิธีการขายมันจริงจังกว่า ดูแบบ
อืม
ซีเรียสกว่าแล้วก็อาจจะไม่ได้ต้องแบบว่า พลิกแพลงหรือแบบ จะเรียกว่าไง ขายขนาดนั้นเพราะว่ากลุ่มลูกค้าชัดเจนอะไรทำนองเนี้ยแต่กับหนังสือสาระบันเทิงที่เราอาจจะสามารถแบบดึงคนอ่านหนังสือใหม่ๆเข้ามาได้แล้วก็ต้องการให้แบบว่าเป็นมิตรกับคนทั่วไปให้มากที่สุดวิธีการนำเสนอมันก็ต้องป๊อปขึ้นหน่อย mass ขึ้นหน่อยอย่างแบบหลายๆสำนักพิมพ์เราก็จะเห็นเลยว่าอย่างแบบถ้าเกิดเป็นงานวรรณกรรมอะไรเงี้ยมันก็จะ มีการคัด quote เด็ด จากนิยายจากวรรณกรรม
อืม
มี content ที่เกี่ยวกับผู้เขียนเพิ่มเข้ามาอะไรเงี้ยในขณะที่แบบพอเป็นงานวิชาการบางงาน อาจจะไม่ได้ base ที่ใครเป็นคนเขียนเท่ากับประเด็นอะไรทำนองเนี้ยค่ะ
อือฮึ
หรือแต่แต่ว่างานวรรณกรรมก็ไม่ได้ base ที่ใครเป็นคนเขียนมากกว่าประเด็นหรือความสนุกนะแต่แบบว่าวิธีโปรโมทอะไรเงี้ยมันมันมันแบบมีช่องทางที่ สนุกต่างกันคนละแบบความซีเรียสหรือจุดเน้นต่างกันเฉยๆค่ะ
อือฮึ คือ ไม่เคยเห็นการโฆษณาหนังสือใน ทีวีนึกออกใช่ไหม ก็เลยเกิดคำถามว่าเฮ้ยแล้วเวลาเขาทำการตลาดเขาโฆษณาเพื่อจะบอกว่าหนังสือเล่มนี้ดีนี่
อืม
นี้ทำไงเข้าใจเข้าใจว่ามันน่าคงมีโซเชียลด้วยใช่ไหม แล้วมันแต่มันแค่นั้นเหรือทำผ่านโซเชียลแค่นั้นหรือมันมีวิธีอื่นๆอีกเช่นเช่นไปคุยกับร้านหนังสือเอ่อตั้งอย่างนี้นี้อะไรมีงี้ไหม
อืมอืม
หรือหรือไม่รู้ส่วนนี้
อืม จริงๆในทีวีหรือวิทยุก็ยังมีอยู่นะคะหลายๆสำนักพิมพ์หรือหลายๆหนังสือหลายๆเล่มมันยังยังแบบ
เหรอไม่เคยเห็น
มันมันก็จะมีงานที่เป็นจะเรียกว่าไงงาน พี อาร์ ที่จะส่งหนังสือไปให้ตามสื่อต่างๆแล้วก็
อ๋อ
สื่อบางเจ้าบางรายการก็นำไปพูดถึงนำไปรีวิว
อืมอืม
แต่ว่าด้วยความที่ในทีวีมันในทีวีหรือในสื่อแบบแม้เออจะเรียกว่าไงดี สื่อกระแสหลักอาจจะน้อยแต่ว่า เออ มีที่ไหนอีกในหนังสือพิมพ์ในวารสาร
อือหือ
ในนิตยสาร อย่างจริงๆแล้วออยคิดว่ามันช่วงช่วงหลังๆก็เป็นช่วงที่แบบว่าตลาดหนังสือมัน ค่อยๆกลับมาโตทีละนิดแล้วก็ได้รับความสนใจอย่างกว้างขวางขึ้นอะไรเงี้ย
อือหือ
เราไม่ได้รู้สึกว่าหนังสือมันเป็นของ ที่แบบ อยู่บนหิ้งเข้าถึงยากอีกแล้วอะไรเงี้ยมันมีเทรนด์มันมีแนวหนังสือใหม่ๆที่คนแบบพร้อมจะเข้าไปอ่านมันก็มันก็เลยแม้กระทั่ง
อืม
เอ่อสื่อออนไลน์เจ้าต่างๆก็จะเห็นว่าเขาจะแตกแขนงหมวดเกี่ยวกับหนังสือการวิเคราะห์วิจารณ์หนังสือบทรีวิวหนังสืออะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งร้านหนังสือเองก็เขาก็จะมี part นี้ด้วยที่นำเสนอ content เกี่ยวกับหนังสือเล่าเรื่องหนังสือที่สนใจอะไรเงี้ยค่ะซึ่ง
อืมอืม
บางครั้งมันก็จะมีการที่แบบว่า แต่ละสำนักพิมพ์ หรือแต่ละเจ้า ก็จะมีการแบบให้ detail ให้รายละเอียดหนังสือของตัวเองไปแนะนำหนังสือที่น่าสนใจแต่ละช่วงไปแล้วเขาไปต่อยอดหรือ
อืมฮึ
หรือ สื่อเจ้านั้นๆร้านหนังสือนั้นๆสนใจเป็นพิเศษ แล้วก็ หยิบมาเล่าหยิบมารีวิวหยิบมานำเสนอให้อะไรของน้องนี้ หรือรวมไปถึงกระแสปากต่อปากในโซเชียลอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
อือฮึ อืม
การติดแฮชแท็กอะไรอย่างเงี้ยอืมไม่ถนัดการตลาดเลยไม่รู้
อืม โอเค
ว่าครบไหม
งั้นงั้นจะถามอันนี้จะถามในส่วนของหน้าที่บรรณาธิการแล้วในฐานะบรรณาธิการเนี่ย เนื้อหา อ่ะอ่ะถามก็คือว่าบกทำอะไรบ้าง ในส่วนของเนื้อหาหนังสือ เล่มหนึ่ง อันนี้หมายถึงหลังจากที่เราได้ต้นฉบับมาแล้วนะเรารู้ว่าเราต้นฉบับนี้โอเคสนน่าสนใจน่าพิมพ์แล้วบกทำอะไรบ้าง
สมมติอันนี้คือผ่านช่วงเสนอต้นฉบับแล้วก็ผ่านแล้วด้วยใช่ไหม
ใช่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 
คืออย่างอย่างถ้าสมมติของออยใช่ไหมถ้าเกิดผ่านจากออยอย่างเช่นแบบได้ต้นฉบับที่สนใจถูกใจ อันดับแรกก็ต้องทำ ต้องทำสรุปเพื่อเสนอเพื่อไปคุยกับทีม
อืม
หรือกองบรรณาธิการเพื่อเสนออีกรอบหนึ่งค่ะว่าต้นฉบับที่เราเห็นว่าผ่านมัน ก็จะต้องผ่านสำหรับทุกคนด้วย
อืม
ก็เป็นเป็นขั้นแรกของการแบบ จะเรียกว่าอะไร ขายหนังสือ ตอนที่มันยังเป็นต้นฉบับก็คือต้องขาย ว่าต้นฉบับเนี้ยมันน่าสนใจยังไงมากมากพอให้สำนักพิมพ์ลงทุนหรือทีมงาน พร้อมจะ เปลี่ยนมันให้เป็นเล่มเหมือนกันอะไรเงี้ยก็มีสรุป ข้อ ข้อดีของหนังสือจุดเด่นของหนังสือจุดขายของหนังสือข้อเสนอแนะแนวทางเนื้อหาแล้วก็แนวทางการปรับปรุงต้นฉบับแบบคร่าวๆเพื่อแบบ
อืมฮึ
ให้ทีมงานหรือ ทีมที่จะต้องตัดสินใจร่วมกันเห็นภาพเพื่อตัดสินใจแล้วหลังจากนั้นสมมุติกรณีที่มันผ่านทุกคนเห็นด้วยเออมันสนุกมันน่าจะไปต่อได้
อืม
ได้ต้นฉบับมาแล้วจากนั้นมันก็จะเป็นช่วงเวลาของการ เอ่อ อย่างของออยมันก็จะเป็นช่วงเวลาของการปรับแก้ต้นฉบับครั้งที่หนึ่งค่ะก็คือ
อืม
ให้ ให้นักเขียนกลับไปปรับแก้แต่ว่าการที่จะให้นักเขียนกลับไปปรับแก้ได้มันก็ต้องเกิดจากการพูดคุยร่วมกันก่อนใช่ไหมว่า เออเราอยากให้เขาปรับ แก้ยังไงตรงไหน
อืม
อืม ออยออยอาจจะเรียบเรียงคำพูดไม่ค่อยดีอย่างอย่างเวลาออยทำอะค่ะพอหลังจากผ่านเสร็จปุ๊บก็จะอ่าน อ่านละเอียดรอบนึง เพื่อเพื่อพยายาม conceptualize ประเด็นต่างๆ ใน
อืม
ที่เราได้ในหัวเราเอง ว่าแบบโอเคธีมของหนังสือธีมของต้นฉบับนี้ตอนมันเป็นหนังสือในหัวเราอ่ะมันน่าจะออกมาธีมประมาณนี้ประมาณนี้นะแล้วหัวข้อที่มัน
อืม
ไล่เรียงมามันกระชับพอหรือยังมันมีบางหัวข้อยุบไปรวมกันได้ไหมมันจะเป็นการอ่านเพื่อเทคโน้ตค่ะว่าเราจะตัดตรงไหน
อืม
เราคิดว่า
อืม
มันยังขาดตรงไหนถ้าเกิดมันเราต้องการให้มันเป็นเล่มธีมประมาณนี้มันอาจจะขาดบางประเด็นไปขอให้เขาเขียนเพิ่มได้หรือเปล่า ข้อมูลตรงนี้ชัดเจนหรือไม่ชัดเจน
อืม
อยากให้เพิ่มอยากให้ลดอะไร จะเป็นการอ่านละเอียดแต่ take note เพื่อเพื่อเพื่อคุยกับนักเขียนคร่าวๆว่าเราอยากให้เขาเกลาต้นฉบับไปทางไหน หรือแก้ต้นฉบับไปทางไหน หรือเพิ่มเติมต้นฉบับทางไหน ซึ่งถ้าเกิดคุยตกลงร่วมกันกับนักเขียนแล้วนักเขียนโอเค หรือไม่โอเคก็จะ discuss กันตั้งแต่ตอนนั้นค่ะว่าเออโอเคไหมกับการเพิ่มหัวข้อลดหัวข้อ หรือจะออกแบบมันในธีมนี้ เราจะแก้มันไหมซึ่งบางครั้งก็เห็นตรงกันบางครั้งก็เห็นไม่ตรงกันมันเป็นช่วงเวลาของการพูดคุยเพื่อจูนให้เราเข้าใจว่าสิ่งที่คนเขียนอยากจะนำเสนอคืออะไร
อืม
แล้วสิ่งที่เราอยากจะนำเสนอตอนนั้นเป็นเล่มคืออะไรมันมันเข้ากันไหมแล้วเราจะทำยังไงให้มันจะเรียกว่าไงตรงกันมากที่สุดค่ะ
อืมฮึ
เอ่อพอตกลงกันได้เขาก็จะกลับไปแก้ก็มีเวลาแก้มากน้อยต่างกันไปแล้วแต่แบบความยากง่ายความหนา
อืมฮึ
หรือแนวหนังสืออาจจะแบบสองเดือนสามเดือนครึ่งปีอะไรเงี้ยสำหรับงานวิชาการอะไร
อืมฮึ
พอหลังจากนักเขียนแก้ต้นฉบับกลับมาก็จะเป็นการอ่านละเอียดเพื่อตรวจแก้จริงๆแล้วค่ะก่อนส่งเข้ากระบวนการผลิตก็คือรอบนี้ก็จะเป็นการตรวจแก้สำนวนภาษาความถูกต้องของเนื้อหาความสมเหตุสมผลของเนื้อหา
อืม
ต่างๆตามแนวทางของประเภทหนังสือนั้นๆนะนะอย่างแบบถ้าเป็นวิชาการก็เช็คอ้างอิงด้วยเช็คสำนวนเช็คความสมเหตุสมผลของประเด็นด้วยหรืออย่างถ้าเป็นวรรณกรรมก็เช็คสำนวนเช็คคำแปลกๆมันสมเหตุสมผลไหมอยากแก้ตรงไหนซึ่งแบบวิธีแก้มันก็จะต่างกันตามตามแนวหนังสืออะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็
อืม
ก็จะเป็นการแก้โดยเราไปเลยตลอดทั้งตลอดทั้งต้นฉบับชิ้นนั้น
อืมอืม
อย่าง ถ้าใช้ Word ก็อาจจะเคยใช้ไอ้ระบบ track change ใช่ไหมคะเออก็แก้แล้วก็ติด track change ไว้
อืมฮึ
หรือ ยังกรณีที่ยังมีจุดสงสัยเพิ่มเติมหรือจุดที่ติดขัดเพิ่มเติมก็แปะโน้ตไว้ซึ่งไอ้การแก้ไขรอบนี้จะเป็นการแก้ไขรอบที่จะเรียกว่าไงดีใหญ่ที่สุดอืมก็คือจะต้องแก้โดยภาพรวมให้จบในรอบนี้ค่ะก่อนจะส่งเข้ากระบวนการจริงคือพอแก้เสร็จปุ๊บก็จะส่งกลับไปให้นักเขียนดูอีกรอบว่าเขาโอเคกับการแก้ของเราไหม
คือ อืมอืมอ๋อฮะทีนี้
อืม หรือแบบจุดที่ติดจริงๆมันจะต้องควรจะต้องแก้กันภายในรอบนี้อะไรเงี้ยค่ะอย่างเช่นแบบพอมาอ่านละเอียดตรวจแก้จุดนี้มีปัญหาหรือว่าจุดนี้คิดว่าข้อมูลไม่พอหรือว่าจุดนี้เรายังงงอ่านักเขียนจะจะเคลียร์ให้เราภายในรอบนี้
อืม
อะไรทำนี้
โอเค
พอนัก ค่ะพอแก้เสร็จปุ๊บนักเขียนโอเคปุ๊บ ไฟล์มันก็จะกลับมาที่เราอีกรอบนึงพอกลับมาตอนนี้มันก็จะเป็นขั้นตอนการเตรียมไฟล์เพื่อให้สะดวกต่อกระบวนการถัดไปค่ะมันก็คือกระบวนการ layout ให้เป็นแบบจากต้นฉบับไฟล์ Word หรือไฟล์
อืม
พี ดี เอฟ ให้เป็นหน้าหนังสือแล้วก็การตกแต่งเออซึ่งซึ่งอันนี้มันก็จะมันก็จะมีแบบเรื่องเชิงเทคนิคมาเกี่ยวข้องนิดหน่อยการจัดสไตล์เพื่อให้ฝั่งที่ดูแลเรื่องกราฟิกศิลปกรรมอะไรเงี้ยจัดการได้ง่ายขึ้น
อืม อือหือ
ค่ะจากนั้นมันจะรันตามกระบวนการก็คือ ถูกส่งไป layout ถูกส่งไป layout และพิสูจน์อักษรและทำศิลปกรรมแต่ว่า ก่อนที่จะส่งไปให้ทีมถัดไปร่วมกันทำงานอ่ะ มันก็จะเป็น เราเราก็จะต้องเตรียมทุกอย่างเพื่อส่งต่องานอย่างราบรื่นและให้ทุกคนเห็นภาพร่วมกันเช่นแบบ ก็จะต้องทำ brief สรุป เรื่องย่อสรุปธีมของหนังสือเพื่อไปบีฟกับศิลปกรรมว่า โทนของหนังสือเล่มนี้จะออกมาประมาณไหน อยากได้งานดีไซน์ประมาณไหนหรือว่าเรามองมันเป็นแบบนี้เขาจะช่วยต่อยอด
อืม
ให้ไปในทางไหนแต่ว่าคือเราก็จะเป็นคนวางจะเรียกว่าไงขอบเขตเบื้องต้นหรือแนวทางเบื้องต้นเอาไว้ว่าเรามองไปทางไหนอยากให้มันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะรวมถึงการจัดหน้าด้วยเอออยากได้หนังสือไซส์ไหน
อือหือ
ฟอนต์แบบไหน จะวาง layout แบบเบียดแน่นมากน้อยแค่ไหนซึ่งซึ่งอันนี้ก็ อาจจะมีแบบหารือร่วมกันกับทีมด้วยอย่างแบบ คือเราก็ไม่ได้ตัดสินใจคนเดียวโดยสิ้นเชิงนะคะหมายถึงว่าอย่างพอเป็นงานฝั่งศิลปกรรมฝั่งศิลปกรรมก็จะสามารถให้ความคิดเห็นหรือออกไอเดียเพิ่มเติมตามความถนัดของเขาเออเรา เรา เราเป็นเหมือนผู้ช่วยผู้ช่วยที่ดูแลต้นฉบับของนักเขียนคือเสนอไอเดียที่เราคิดว่ามัน มันเป็นภาพฝันของเราและนักเขียนออกมาแล้วก็ เพื่อเพื่อให้ทีมเห็นภาพร่วมกันหรือเพื่อให้ทีมต่อยอดมันออกมาให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยมันก็ส่งไป
อืม
มันก็จะเป็นส่งบีฟภาพปกส่งบีฟภาพประกอบส่ง บีฟแนวทางตกแต่งเล่มหรือ โน้ตข้อตกลงร่วมกันกับพิสูจน์อักษรจะแก้อะไรจะไม่แก้อะไรเบื้องต้นอะไรทำนองนี้ค่ะ
อือหือ
จากนั้นมันก็จะรันตามกระบวนการ อย่างกระบวนการพิสูจน์อักษรก็เป็นกระบวนการสำคัญมากๆ แต่แล้วแต่ที่ว่าจะพิสูจน์อักษรกันกี่รอบสองรอบสามรอบ บางที่ก็จะแบบพิสูจน์อักษรตั้งแต่ตอนเป็นไฟล์ Word บางที่ก็จะมาเริ่มพิสูจน์อักษรกันตอน เป็น layout หน้าแล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าอย่างหน้าที่คือหลัง layout อ่ะการแก้ไข อะไรในโปรแกรมอ่ะมันจะลำบากขึ้นใช่ไหมอย่างที่บอกว่าเราต้องแก้ให้จบตั้งแต่รอบนั้นอ่ะก่อนส่ง layout
อืม
ก็เป็นหน้าที่ของเรา พยายามดูแลมันให้เรียบร้อยที่สุดก่อนทั้งในแง่ความถูกต้อง ของเนื้อหาแล้วก็การสะกดด้วยเพื่อเพื่อเพื่อลด ภาระของทุกฝ่าย
อืม แล้วพอมันออกมาเป็นเข้าใจว่าเวลาทำหนังสือมันจะต้องออกมาเป็นแผ่นๆก่อนยังไม่ได้เป็นเล่มใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่ใช่
เออ
อันนี้ยังไม่ถึงครึ่งเลยยังไม่ถึงแผ่นเลย
อ๋อเหรอ อ่าฮะ
เออได้เพราะว่าอย่างแบบพอเขาปูฟกลับมาหรือตกแต่งดีไซน์อะไรกลับมาใช่ไหมคะมันจะมันจะมันจะเป็นกระบวนการวนซ้ำอยู่สองรอบหรือสามรอบ
อืม
อย่างแบบพิสูจน์อักษรพิสูจน์อักษรมาเรามีหน้าที่มาตรวจดูภาพรวมอีกครั้งหนึ่งว่า สิ่งที่เขาพิสูจน์อักษรกลับมาหรือโน้ตกลับมามันอาจจะมีคำถามมีจุดที่ต้องแก้มีจุดที่ยังสงสัย คือเราจะเป็นคนรีเช็คคนสุดท้ายว่า เห็นด้วยกับการแก้ไขนั้นไหมหรือมีจุดแก้ไขเพิ่มเติมที่ตกหล่นไปอีกไหมหรืองานดีไซน์ที่ออกมามันโอเคหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็วนซ้ำอย่างนั้น
อืมอืม
จำนวนรอบแล้วแต่แต่ละที่อืมจนมันโอเคก็เข้าสู่เตรียมเข้าสู่โรงพิมพ์
อือฮึ โอ อ่าคือ แล้วถ้าเกิดหนังสือมันหนามากๆสามสี่ห้าร้อยหน้าอย่างเงี้ยเนี่ย อ่านคนเดียวหรือเปล่า
อ่านคนเดียวแล้วมันแล้วแต่ที่มันแล้วแต่ที่อย่างแบบแล้วก็แล้วแต่แนวเนื้อหาค่ะอย่างเช่นแบบ
อ่านคนเดียว อ๋อ
หนังสือวิชาการที่เฉพาะทางมากๆบางเล่มหรือหนังสือประวัติศาสตร์บางเล่มอะไรเงี้ย
อืม
เอ่อที่ ที่มีประเด็นเฉพาะทางแล้วก็ต้องการผู้เชี่ยวชาญจะเห็นว่าบางสำนักพิมพ์หรือหนังสือบางเล่มจะมีบรรณาธิการหลายคนช่วยกันดูหนึ่งเล่ม
อืม
เพื่อช่วยกันเก็บตก หรือ อย่างที่ที่ออยทำงานก็จะเป็นบางเล่มก็จะเชิญผู้เชี่ยวชาญมาเป็นบรรณาธิการต้นฉบับดูแลความถูกต้องของเนื้อหาให้แล้วบรรณาธิการเล่มก็คือดูแลภาพรวมอื่นๆให้อีกที
อ๋อฮะ
อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่า
อ๋อ
แต่ว่าโดยหน้าที่หรือโดยสถานที่โดยจะเรียกว่าอะไร ที่ทำอยู่ก็คือทั้งเล่มอ่านเอง
อืม
ทั้งหมดค่ะแต่ว่าอาจจะยังมีคนแบบช่วย ช่วยรีเช็คซ้ำอย่างเช่นแบบมีหัวหน้ากองช่วยดูภาพรวมครั้งสุดท้ายอีกทีหนึ่ง ว่างานออกมาเรียบร้อยดีไหมในงานชิ้นแรกๆหรืองานชิ้นที่ ค่อนข้างอาศัยความละเอียดสูงอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
โอเคคำถามสุดท้าย คือเคยได้ยินว่าอย่างในต่างประเทศเนี่ยนักเขียนดังๆเนี่ยสำนักพิมพ์จะแบบว่าให้เงินไปก่อนเลยแล้วก็นักเขียนก็ไปแบบว่า ไปเดินทางไปอยู่ที่เกาะซาร์ดิเนียพิมพ์ต้นฉบับเขียนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเสร็จแล้วก็ส่งแล้วก็ขาย ในประเทศในเมืองไทย อืมยังมันไปถึงขนาดนั้นไหมมีนักเขียนอะไรแบบนี้ไหมทำนองนี้ไหมหรือยังไม่มี
อ้อย อ้อยไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวนี้มีอยู่ไหมแต่อ้อยเคยอ่านงานคุณรงเคยคุณรงสวัสดิ์มันเคยมีค่ะ แต่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไม่แน่ใจแต่ว่า
อ๋อ
ออยคิดคือด้วยระบบสำนักพิมพ์ต่างๆที่ที่ที่มันจะต้อง จะเรียกว่าอะไร จัดการงานบัญชีหรือหมุนเวียนการบริหารจัดการให้เป็นระบบอาจ อาจจะน้อยที่เป็นแบบนั้นค่ะส่วนใหญ่จะเป็นแบบหลังจบกระบวนการ
อืมอืม
จนตีพิมพ์ออกมาแล้วถึง ถึงจะจ่ายค่าตอบแทนอะไรทำนองเนี้ยอืม
อ๋อฮะอ๋อฮะ แต่ที่ในต่างประเทศที่มันทำได้อาจจะเป็นเพราะว่านักเขียนอ่าสมมติแดนบราวน์เนี่ย คือขายทีก็คงได้เป็นล้านล้านเล่มใช่ไหม
อืม
ก็ก็
ใช่ใช่การันตียอดขายอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
มัน อะไรนะ
อืม
คือคือก็เลยรู้สึก
การันตียอดขายว่าขายได้เยอะแน่ๆอะไร
เออสำนักพิมพ์ก็เลยกล้าลงทุนอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แต่ว่าในในใน
อืม
ในไทยมันอาจจะมีบริบทที่ไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่คิดว่า
ยัง ยังไม่มีนักเขียนที่น่าจะเขียนได้แบบแล้วขายได้ล้านเล่มอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แสนเล่ม
แน่ใจแต่นักเขียนดีๆที่เขียนหนังสือสนุกมากๆแล้วคนรอซื้อเยอะมีเยอะแต่ว่าคิดว่ามันด้วยเงื่อนไขเศรษฐกิจแล้วการจัดการที่มันเป็นระบบระเบียบชัดเจนขึ้น
อืมอืมอืม
มากกว่า อาจจะทำให้แบบ เคสการแบบให้เงินล่วงหน้าอะไรเงี้ยมันน้อยลง
อ่าฮะอ่าฮะ
อืม
โอเคคิดว่า สมควรแก่เวลาแล้วนะครับก็ คลิปนี้ก็ก็ก็จบที่จบที่ตรงนี้แล้วกันนะครับไว้รอดูกันคลิปต่อไปหมายถึงหัวข้ออื่นแล้วแต่ถ้า วันหลังเกิดผมสงสัยอะไรอีกก็อาจจะวนกลับมาคุยกันอีก โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ